เบิ่งบรรยากาศ ทักทายสบายดี รอบหวยลาวเด้อเนาะ <laughs> เฮ็ดหยังนี่ สบายดีรอบหวยลาวเด้อเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภนำกันเด้อ กะนี่กะพ้อกันอีกแล้วเนาะ กับช่วงหวยลาว <laughs> หวยสิมาถาม <laughs>
เฮงๆ เด้อ
บ่ได้ฝันหยังบ่เนาะมื้อนี้
ฝันลืม
เมื่อคืนเนาะ หวานใจก็ฝัน เป็นที่ว่าฝนตกติบ่เนาะ จึงฝันเนาะ กะลองเว้าความฝันให้พี่น้องฟังเอากันเนาะ กะบางเทื่อฟลุกแหละเนาะ กะอาจสิได้โชคได้ลาภนำกันเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ฝันเกี่ยวกับน้ำนี่แหละเนาะ กะฝันว่าได้ลอยน้ำเนาะ ฝันว่าแบบสิไหลน้ำหั้นนะ
ขี่เฮือได้ลอยน้ำ
แต่ว่าสิไหลน้ำแล้วมีแบบว่าคนนั้นลงไปช่วยเนาะ กะบ่ฮู้ว่าสิแปลเป็นหยังดี <laughs> อันนี้อันเพิ่นไปเลี้ยงควายเนาะ เพิ่นไปเก็บอันเอาเห็ดหยัง เห็ดหยัง เห็ดหูหมู เห็ดหยัง
เห็ดขนุน
ฮะ
เห็ดขนุน
เห็ดขนุน
ขนุน ขนุน เห็ดขี้ขนุนนะ
ก็บ่ฮู้ว่าสิเอิ้นแนวใดเนาะ เห็ดหยัง ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อเนาะ ฝากกดติดตามให้หวานใจนำแน่เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเด้อ
กำลังใจให้คนบ้านนอกบ้านนอก
กะอันรอบฮานอยเนาะ กะตัวเลขหวานใจก็เข้าเฉพาะกิจเนาะ บ่ฮู้ว่าสิมีแบบว่าคนเอาไปพิจารณาอยู่บ่เนาะ รอบเฉพาะกิจก็เข้า 67 เนาะ 67 ตัวเจาะของหวานใจเจาะให้เนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมาปังกับแนวทางหวยลาวกันต่อเด้อ แล้วก็เนาะ รอบที่แล้ว งวดที่แล้วเนาะ หวานใจให้ 3 กับ 7 แต่ออกเบิ้ลเนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเบิ้ล
กลับล่าง กลับล่างอีก
<laughs> อย่าลืมตัวเบิ้ลเนาะ หวยลาวมักออกแบบแปลกๆ เนาะพี่น้องเนาะ นำบ่ทันเลย <laughs> จั่งใดก็มื้อนี้ก็ขอให้มาตัวที่หวานใจได้เจาะเอามาให้พี่ให้น้องเด้อ กับหวยลาวมื้อนี้เนาะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคนำกันเด้อ มื้อนี้ขอภาวนาให้มาสามตัวให้พี่ให้น้องเด้อ อยากให้มีคน อยากให้ถูกสามตัว <laughs> คนที่ให้เนาะ เวลาให้ไปแล้วก็ถ้าลุ้นคอยภาวนาในใจขอให้มาเด้อ ขอให้มาตัวที่เฮาได้เจาะเอามาให้พี่ให้น้องเนาะ อยากให้ได้ค่ากับข้าวกันเบิดทุกคนเนาะ ก็เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ ก็เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิมาตัวใดเนาะ เฮาก็เจาะให้ตามที่ตัวที่เฮาเฮ็ดได้เนาะ ก็ให้บาง เจาะให้บางตัวเลขที่เฮาเฮ็ดได้ แล้วก็คันฮู้ตัวที่สิมา หวานใจก็สิขอให้ตัวเดียวเด็ดๆ เลยเนาะ <laughs> อันนี้ก็เอาเสี่ยงโชคไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเบิ่งแนวทางหวยลาวมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูด 0 กับ 4 เด้อ มื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้ 0 กับ 4 เนาะ รถจักร
มันกายแล้ว
เอาไปส่งหั้นไผ เนี่ย
ในเฮือนพุ้นแหละ โอ้ย เดียวแท้สองเก้า
มันหลงติ ออกมาข้างนอกเนาะ <laughs> เดี๋ยวย่างมา หวยลาวมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูด 0 กับ 4 เด้อ หวยลาวเนาะ หวานใจเฮ็ดได้ 0 กับ 4 เนาะ ก็เจาะให้ก็มี 01 03 04 05 09 01 03 04 05 แล้วก็ 09 เนาะ วิ่งรูด 4 เจาะ 4 ก็มี 41 42 46 47 แล้วก็ 49 เด้อ 40 เอ้ย 40 41 <laughs> เบิ่งแม่ไปพร้อม 42 46 47 แล้วก็ 49 เด้อ มื้อนี้หลักร้อยหวานใจให้ 1 กับ 5 เนาะ หลักร้อยมื้อนี้หวานใจให้ 1 กับ 5 เด้อ ให้ 1 กับ 5 <laughs> ส่วนหลายเด้อ อันนี้เนาะ หวานใจบางครั้งหวานใจให้หลักร้อยนะ บางเทื่อสิมาตัวล่างเลยเนาะ <laughs> คือบางงวดเนาะ ที่หวานใจให้แบบว่า ให้สมมุติว่าให้ 1 กับ 5 แล้วมันมา 15 แบบซี้เนาะ ก็หวานใจก็ให้ไปตามที่หวานใจได้เฮ็ดออกมาได้เนาะ หวานใจก็เจาะให้บางตัวเลขเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอภาวนาให้รับโชครับลาภนำกันเด้อ ขอให้มาตัวเจาะที่หวานใจได้เจาะให้เนาะ มื้อนี้หลักร้อยหวานใจให้ 1 กับ 5 แต่ว่าอาจารย์ธนากรมื้อนี้เพิ่นให้ 1 กับ 7 เนาะ หวยลาวมื้อนี้ก็ ตัวนี้ให้ 1 กับ 7 แต่หวานใจให้ 0 กับ 4 เนาะ แต่ท่านใดที่มักในแนวทางของอาจารย์ก็เอาของอาจารย์เนาะไปเล่นเนาะ ท่านใดที่มักแนวทางของหวานใจ หรือว่าท่านใดที่มีทุนน้อยนึงก็อาจสิเล่นทั้งของอาจารย์ แล้วก็แนวทางของหวานใจเนาะ ก็ขอภาวนาให้มาเด้อ ขอให้ได้รับโชคลาภ ขอให้ได้ค่ากับข้าวเนาะ ตอนเย็นกันเนาะ ก็ขอให้ทุกๆ ท่านจงโชคดีกับแนวทางหวยลาวมื้อนี้เด้อ